สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปที่แล้วที่บอกว่าจะขายบาร์บี้นะ ก็ยังไม่มีใครคอมเมนต์บอกเลย แต่มีคนติดตามหนึ่งคนนะคะ ชื่อ อะไรอะที่มันเขียนว่า T I P P A W A N T R I A K R K A E W ก็ไม่รู้นะคะ เห็นพี่เขาบอกว่าถ้าคิดว่าดีก็ทำต่อไป ที่บอกว่าถ้าคิดว่าดีก็ทำต่อไปคือตัวเราเองพิมพ์ไปให้ตัวเอง บ้า ไม่มี เราไม่ได้พิมพ์นะ ไม่ใช่ดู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 นี่ดูสิ อัปโหลดเมื่อกี้นี้ก็มีคนทักเลยแหละ นะเดี๋ยวเขาตอบปั๊บ ไม่ทักดีกว่า เออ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 เบอร์ มีคนดูแค่หนึ่งครั้งเองไม่มีใครกดไลค์ให้เราเลย ค่ะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะ จะมาขายของเป็นตุงๆเลย นะ อันนี้ไฟฉายอ๋อเดี๋ยว อันนี้เราขายให้เพื่อน ขายไม่ได้ สั่งทำสกุชชี่ได้นะคะ จะบอกยังไงก็ได้นะ แล้วแต่ แล้วก็ขายดาวพับด้วยอันละบาท นะคะ กระเป๋านี้เราก็ขาย ขายสิบบาทนะ อันนี้น่าใส่สิ ลงคลิปไปอันที่แล้วนะ ไม่เชื่อดูเนี่ยกำลังดูของตัวเองอยู่
ก็ซื้อ แบบเป็นแบบเป็นตัวแบบกับรองเท้าเลยก็คอมเมนต์บอกเลยนะ
ตกใจ ตกใจตัวเองเหมือนกันว่า
ขายอยู่นะ
เออ กูลงได้ยังไง อะไรประมาณนี้นะ ก็ขอโทษที่มีคำหยาบด้วยนะ
ค่ะก็
เดี๋ยวจะบอกให้เพื่อนไปดูแล้วกดไลค์ด้วย
นี่นะ
อ่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ก็ขายแบบนี้แหละชุดนี้ก็ขายด้วย
บ๊ายบาย
สิบบาทนะ